สวัสดีครับทุกคน <laughs> เจอกันแต่เช้าเลย ตอนนี้เป็นเวลา 4:59 นะครับ เราจะเดินทางไปกาญจนบุรีกันนะครับ ไปที่ไร่ย่าแย้ม ถึงแม้เราจะเคยไปมาแล้วหนึ่งรอบก็ตามนะครับ วันนี้เปิดหัวเลย ฝนตก โอ้โห ไม่รู้ไปถึงนู่นกี่โมงนะ รีบออก 5:00 เพราะว่า จะได้ไปเจอที่ไร่ย่าแย้มได้วิวดีๆนะฮะ เพราะว่า เรา มีสปอนเซอร์เข้านะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกันว่า เต็นท์อะไรที่เราจะไปกางนะครับ ไป เดินทางกันเลย Jedza Racing ไปชิว feel good อู้หู ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงกาญแล้วนะครับ ทุกคน อากาศโคตรดี บวกกับฝนปล่อยๆนิดนึง คือวันนี้ฝนน่าจะตกเหมือนแบบนี้ทั้งวันอะฝนขี้เกียจอะ ก็ไม่รู้ว่าเรามากางเต็นท์ถูกวันหรือเปล่านะ แต่ถ้าบรรยากาศอย่างนี้มันก็ดีอย่างหนึ่งที่มันไม่ร้อนนะ ถือว่าเป็นการเที่ยวด้วยรถยนต์ ปกติเราจะขับมอเตอร์ไซค์เหมือนที่ทุกคนได้ดูนะครับ แต่วันนี้เอารถยนต์มาก็ เพราะสภาพอากาศด้วยแล้วก็ อยากแคมป์ใหญ่ๆอย่างคนอื่นเขาบ้าง ปกติไปแคมป์นิดนึง <laughs> โอเคครับทุกคนเดินทางกันต่อครับ ไป โอ้ย go go ใกล้ถึงแล้วไร่ย่าแย้ม ดีครับทุกคนตอนเช้าวันนี้สว่างแล้วนะ หลังจากเดินทางมาตั้งแต่เช้ามืดนะครับ พ่อใหญ่ขาวก็เดินทางมาถึงแล้ว เย้ แล้วผมก็ได้จุดหมายที่ผมอยากกางตั้งแต่ขับมอไซค์มาแล้วนะ ทีนี้รถยนต์มาตั้งใจจะมากางตรงเนี้ย แล้วก็เดี๋ยวรีวิวเต็นท์ให้ดูด้วย วันนี้ได้ K2 มานะครับไป ขนของกัน
หลังจากที่เดินทางมาถึงไร่ย่าแย้มนะฮะ อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ ผมก็รีบทำการ กางเต็นท์นะครับ เพราะว่า ช่วงนี้ฝนตกนะฮะทุกคนเลยไม่ได้ถ่ายตอนขนหรือว่าตอนตั้งนะครับ เพราะว่าฝนตกเรื่อยๆเลย เป็นช่วงเวลาที่ต้องรีบเร่งทำการ ตั้งแคมป์ให้เสร็จเร็วๆนะครับ แล้วก็ทุกคนได้เห็นคุณภาพของการกันน้ำของ K2 เห็นนะทุกคน แม่งของจริงเลยฮะ สุดยอด แล้วมีวิวสวยๆแบบนี้ครับ บรรยากาศตอนกลางคืน ประมาณนี้นะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรเลย นอกจาก ดื่มแล้วก็นั่งพักผ่อนกันนะครับ ไปชมบรรยากาศตอนเช้าครับ สวัสดีครับ วันนี้ทุกคนยังอยู่กับช่อง Jedza Racing นะอยู่ไร่ย่าแย้ม เหมือนเช่นเคยเราจะนอนที่นี่ 2 คืนนะครับ เมื่อวานผมไม่ได้ถ่ายอะไรให้ดูเท่าไหร่ เพราะว่า ฝนมันตกนะครับ ก็เลยถ่ายไม่ได้นะฮะ เมื่อวานนี้ฝนตกเอาเรื่องเลย ถือว่าหนักและยาวนานพอสมควรนะครับ ก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ดู แต่วันนี้บรรยากาศดีมาก ท้องฟ้าแจ่มใส น้ำนิ่งสงบ แต่วันนี้ไปชมบรรยากาศกันครับ
นี่ครับ เมื่อคืนฝนตกหนักมากนะฮะ เอาอยู่ทุกเต็นท์ทุกตัวเลยนะครับ K2 Forest ตัวนี้เมื่อคืนนี้ฝนตกเอาเรื่องเลยที่ถ่ายให้ดูเมื่อวานด้วย เมื่อวานแหละ ทั้งเมื่อวานคืนด้วยเอา
แล้วก็มาดูเจ้าตัวIndian Five นะครับ Indian Five ก็เอาเรื่องนะ เมื่อคืนเนี่ย ผมนอน Indian Five นะ คืออยาก test นานแล้วแหละ แล้วก็ได้ test จริงๆกับตัวเองนะครับ ใครที่ชอบทรงเท่ๆเนี่ย Indian Five นี่ตอบโจทย์มากนะครับ วันนี้เรา มากางเต็นท์ มาแคมป์ข้างนอกที่ไร่ย่าแย้ม นะครับ อันนี้อีกหลังนี้ก็ Forest นะครับ ตัวสีดำ Black Theme นี่เป็นตัว limited นะทุกคน เต็นท์เนี่ย Only Black นะครับ นี่ดู อันนี้ก็ได้ Black Theme Black Theme ของแท้นะครับ แคมป์แบบคนเท่ๆ cool ๆที่ไร่ย่าแย้ม ใครใช้ K2 ผมบอกเลยว่า คุณปลอดภัยเมื่อฝนตกแล้วก็ลมแรงเอาอยู่นะครับ เมื่อคืนลมก็แรงพอสมควร บรรยากาศแคมป์เรา อาจจะยุ่งๆหน่อยเพราะว่า ทำกับข้าวทำอะไรกินกันนะครับ อากาศดีมากครับที่ไร่ย่าแย้มวันนี้ เดี๋ยว โอ้ยเป็นไง วิวหน้าเต็นท์เรา top view ครับ ไร่ย่าแย้มตรงนี้คือโซน จะบอกว่า เป็นโซนของ เกาะเล็กนะครับ เกาะเล็กทางเกาะมะพร้าวนะฮะ ตรงนี้จะมีน้ำตกไหลทั้งวันทั้งคืน นะใครที่ ไม่เคยมาลองมาสัมผัสดูนะครับ ผมมารอบนี้เป็นรอบที่2แล้ว ดีแค่ไหนที่ผมต้องกลับมา กางเต็นท์อีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะมันดีมากๆไง บรรยากาศร่มรื่นมากทุกคนดูดิ โอ้สุดยอดมันอยู่ต่างประเทศ นะฮะ บรรยากาศดีมาก เดี๋ยวเราไปดูน้ำตกกันนะครับ นี่ มาเดินดูเลย เรียวๆเลย นะครับ อากาศเย็นดี happy หลาย แต่ต้องระวังนะครับ ใครมาเดินโซนนี้ ระวังมะพร้าวมันจะร่วงนะครับ และโซนนี้ห้ามกางเต็นท์เด็ดขาดนะทุกคน โอ้โหดูความชื้นความอุดมสมบูรณ์เขียวมอสขึ้นเต็มไปหมดเลยเห็นไหมแล้วก็มีน้ำตกให้เราได้แช่ด้วยนะทุกคน เล่นได้นะครับ น้ำตก น้ำใสเลยเห็นไหม น้ำจะขุ่นหน่อยนะครับช่วงนี้เพราะว่าเมื่อคืนนะฝนตกอย่างที่บอกไปนะทุกคน เดี๋ยว สุดจัด โหบรรยากาศโคตรดี ลองมาเที่ยวนะครับไร่ย่าแย้มกาญจนบุรี ขึ้นมาหลังเขื่อนศรีนครินทร์นะครับทุกคน นี่ บรรยากาศนี่ก็มีนักท่องเที่ยวท่านอื่นๆก็ มาเที่ยวมาถ่ายรูปกันเยอะนะครับ ที่นี่ ที่ที่ผมกางบอกเลยว่า ต้องมาเร็วๆนะครับ ถ้ามาไม่เร็วอาจจะไม่ว่างให้กางนะ เพราะตรงนี้คือ top view สุดๆแล้ว ส่วนตัวที่ผมว่านะ ไม่มีอะไรดีเท่าที่นี่แล้ว มีเก้าอี้ให้นั่งด้วย
นะบรรยากาศโคตรดี นะ มองมุมกลับปรับมุมมองนะครับโอ้เป็นไงเล่า ส่วนโซนนู้นอาจจะมีหลายๆช่องรีวิวนะครับผมขอรีวิวช่อง ตรง โซนนี้แล้วกันเพราะว่าโซนนี้น่าจะเป็นไฮไลท์ของ ไร่ย่าแย้มแล้วหนู คุณเนี่ยนะวิวคือมันสวยมากนะตรงนี้นะ สุดยอด เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้แม่ครัวเราทำอะไรให้กิน เฮ้ย เราจะนอนคืนนี้เป็นคืนที่2นะครับ ก็อุปกรณ์แคมป์ของผมก็ของ K2 หมดเลยนะ ได้มาทาง K2 Thailand ให้มาทดลองใช้แล้วก็รีวิวกันนะครับผมก็บอกได้เต็มปากเลย K2 เป็นแบรนด์ของคนไทยที่ support นักแคมปิ้งหรือว่า user หลายๆคนนะครับที่ชอบ outdoor นะฮะเป็นแบรนด์ outdoor ของคนไทยที่ดูแลได้ดีมากๆทั้งการเคลมนะครับ ชิ้นส่วนตรงไหนที่พังก็ชำรุดหรือที่ชำรุดก็สามารถส่งเคลมได้แล้วก็เคลมฟรีตลอดชีพนะครับตลอดอายุการใช้งานของเขา นะฮะ สวยนะครับตัวนี้บอกเลย Forest ตัวนี้สีดำเนี่ยผมชอบมากเลย กว้างใหญ่นอนสบาย ตัวนั้นก็เท่อินเดียนก็ cool ๆแล้วก็ flysheet ก็กันน้ำฝนได้ 100% บอกเลยเมื่อคืนไม่มีรั่วมาหาผมสักหยดนะครับ โคซี่ นะครับ Cozy Fly สุดยอด ขอบคุณทาง K2 Thailand นะครับขอบคุณคุณจิตนะครับ ที่ให้มาทดลองใช้แล้วก็มารีวิวนะจ๊ะ สุดยอดทุกคนเดี๋ยวไปดูวิวอีกรอบนึง ว้าว วิวหน้าเต็นท์
โย
ของแซ่บ นี่ครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกเอราวัณแวะมาเที่ยวนะครับ มาเล่นน้ำที่นี่จริงๆเล่นไร่ย่าแย้มก็ได้นะแต่ว่า อยากมาดูน้ำเขียวๆที่นี่นะจ๊ะ
มันสีฟ้าไม่ใช่สีเขียว
นั่นแหละ ไปเดี๋ยวเดินไปดูน้ำตกเอราวัณกันครับ Let's go
หลังจากที่เรากลับจากเล่นน้ำตกเอราวัณแล้วนะฮะเพื่อนๆเราก็มาที่แคมป์เราไร่ย่าแย้มนะครับ ผมก็มานั่งย่างไก่กับบรรยากาศสวยๆตอนเย็นๆอย่างนี้นะฮะเพื่อเติมพลังนะฮะหลังจากที่เราเล่นน้ำเสร็จนะครับ บวกกับบรรยากาศตอนกลางคืนก็นั่งฟังเพลงเบาๆนะครับ จิบเบียร์เย็นๆนะจ๊ะ จะบอกโหจิบเบียร์นั่นแหละครับทุกคนแล้วก็เสพบรรยากาศนะครับ จนถึงตอนเช้าเลย ตื่นเช้ามาหัวก็จะยุ่งๆหน่อยครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ทำกับข้าวตอนเช้าก็ทอดหมูฮะกินกับข้าว ก่อนที่เราจะเก็บแคมป์นะครับ แต่ก่อนที่จะเก็บแคมป์ผมก็อยากพาทุกคนดูความสวยนะฮะของแคมป์เรานะครับ นี่ชุดเครื่องนอนของเรานะครับ แล้วก็ภายในเต็นท์ K2 ที่เราใช้นอนเมื่อคืนนะครับว่าบรรยากาศภายในเต็นท์มันเป็นยังไงนะครับ บวกกับ feel ที่เราจัดแคมป์ห้องนอนของเราเนี่ย มันค่อนข้างที่จะสวยเลยทีเดียวส่วนตัวของผมว่านะ แล้วก็เรียบร้อยด้วยนอนสบายมากครับ ที่นอนชุดนี้นะ เป็นที่นอนเป่าลมนะครับ ของอะไรนั้นเดี๋ยวผมรีวิวให้อีกที
สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็วันที่ 3 เราอยู่ไร่ย่าแย้มนะโหบรรยากาศดีมาก บวกกับธีม Black Theme นะครับ ชุดนี้คือชุด outdoor ของ K2 ทั้งหมดนะครับที่ใช้เนี่ย ผมมองว่ามันสวยมากแล้วมันดูเท่มากนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ ที่เอามาแคมป์วันนี้นะฮะที่ทาง K2 เอามาให้รีวิวนะจ๊ะ นี่ อันนี้คือ flysheet ของ K2 Cozy นะครับ ID5 นะทุกคน จริงๆ ตัวนี้เนี่ยมันจะใช้ร่วมกับเจ้า Indian Five นะครับ เต็นท์ทรงกระโจมนั่นเองนะฮะ มันจะต่อกันเข้าไปนะครับ แล้วก็ตั้งแคมป์นี้ได้ แต่อันนี้ผมกางแยกมานะฮะ เพราะว่าเต็นท์เราได้เก็บไปแล้วนะครับ เพราะว่าเราอยากได้แค่ flysheet กางหลบแดดนะ แล้วก็กันฝน บอกให้ว่าวันแรกเนี่ยฝนตกหนักมาก แล้วก็ flysheet ของ K2 เนี่ย ถือว่ากันได้ดีมาก เรียกว่า 100% เลย ไม่มีหยดหาพวกเราสักเม็ดเลยนะครับสำหรับที่กางมาเนี่ย แล้วก็เก้าอี้เนี่ย ตัวเนี่ยไป research เนี่ย ใช้ดีมากนะครับเพื่อนผมบอกว่า นั่งสบาย ส่วนตัวผมก็บอกว่านั่งสบายเหมือนกัน นอนได้เลยนะทุกคน ตัวเนี้ยนะ ใครที่สนใจก็ ติดต่อมาได้นะครับ กดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นตัว XT นั่งคนเดียว ตัวนี้ปรับระดับได้นะเพื่อนๆ ตัวมันจะมีตัวล็อกอยู่ สามารถปรับเอนนอนได้ นี่เห็นไหม เอนนอนไปได้เลยแบบ พักผ่อนนะครับ นี่เก้าอี้นะจ๊ะ บรรยากาศที่ไร่ย่าแย้มสวยมาก เห็นไหมบรรยากาศโคตรดี แล้วก็ ชุด outdoor camping สวยๆแบบนี้นะครับ นี่ฮะ โต๊ะนะครับ ตัวนี้เป็นโต๊ะสแตนเลส นะฮะ นะครับ หรืออลูมิเนียมนี่ผมไม่แน่ใจนะไม่ศึกษาว่าตัวนี้เป็น material หรือวัสดุอะไรนะจ๊ะ แต่บอกให้ว่าสามารถวางเตาได้ แต่ถ้าจะวางเตาผมว่าหาอะไรรองอีกรอบนึงนะครับ แล้วค่อยวาง แต่จริงๆทาง K2 บอกว่าวางได้เลยนะ ตัวนี้ก็ใช้ดีนะครับ เหมาะกับการวางกินข้าวกินเหล้ากินเบียร์นะฮะ ตามสไตล์สายแคมป์พักผ่อนได้นะครับ ลำโพงบลูทูธสักตัวหนึ่ง ฟังเพราะๆ แล้วก็เก้าอี้นั่งล้อมวงกันนะ อันนี้คือเพื่อนผมได้เดินทางกลับไป2ชุดแล้วนะครับ จริงๆเราอยู่กันเยอะวันนี้ แต่ตอนนั้นมันค่อนข้างที่จะรกนิดนึงก็เลยยังไม่ได้รีวิวให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ดูดิ เต็นท์บวกชุดแคมป์ สวยมาก แล้วก็บรรยากาศสวยมากๆนะทุกคน ใครสนใจก็คลิกเข้าไปดูในลิงก์ใต้ คลิปนี้ได้นะครับ ไม่ก็ติดต่อไปทาง K2 นะครับ ไม่ก็ Shopee ก็มี หรือว่าแอป Lazada ก็มีนะครับทุกคน แล้วก็ ติดต่อ สาขาบางใหญ่ได้นะทุกคน K2 บางใหญ่ นะครับ เดี๋ยวผมลงรายละเอียดไว้ให้หลังคลิปนะครับ นี่สวยๆเลยมีพัดลมด้วย แบ็กตีของแท้ สุดยอด วันนี้ดีมาก ได้พักผ่อนเต็มที่ 3 วัน 2 คืน ที่ไร่ย่าแย้มนะครับ ที่นี่มีไฟให้ใช้นะทุกคน ใครสะดวกมาก็มานะครับ สุดยอดมีบ้านพักด้วย ตรงนี้คือลานแคมป์เกาะน้อย เกาะน้อยคือ เรียกว่า เป็นสถานที่ ที่แคมป์ ไม่ได้เป็นแคมป์ลานหินฝั่งนู้นไร่ย่าแย้มจะมี2ที่ มีที่ลานหินฝั่งนู้น แล้วก็ เกาะน้อยฝั่งนี้นะครับ ที่มีต้นมะพร้าว แล้วก็มีน้ำตกไร่ย่าแย้มนิดนึง แล้วก็วิวแบบนี้ที่จะได้เห็นมุมนี้นะครับ เห็นสันเขื่อนนะครับศรีนครินทร์ สุดยอด แล้วก็เห็นภูเขาสุดลูกหูลูกตาเลย สวยมากๆนะทุกคน ว่างก็มาพักผ่อนกันนะครับ นี่ คลิปนี้อาจจะเรียวๆหน่อยนะ เพราะว่า ผมมาพักผ่อนด้วยแล้วก็ถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆได้รับชมด้วยนะครับ ก็ขอบคุณที่ทุกคนที่เข้ามาดูนะ แล้วก็ กด Subscribe กดติดตามไว้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอลากับบรรยากาศสวยๆ แบบนี้ นะครับ สวัสดีครับ อ๋อเพื่อนๆครับ นั่งชิลครับวันสุดท้ายก่อนกลับ เอาบรรยากาศโคตรดี <laughs> เฮ้ย ชิลมาก ชิลแบบสุดๆเลย EP นี้น่าจะเป็น EP ที่ เปื่อยมากๆสำหรับผมนะ เพราะผมก็ถ่ายทำในแบบ ยังไงอะ แบบ ฟรีสไตล์เลยแบบเปื่อย day เลยอะแล้วก็รีวิวสินค้าจากทาง K2 ไปด้วยนะครับ เพราะว่า ก็อย่างที่บอกว่าได้สินค้า K2 เนี่ย เป็น K2 Outdoor Camping Thailand นะฮะให้มารีวิวอ่ะก็เลย จะ มุ่นวุ่นกับการถ่ายรีวิวซะส่วนใหญ่นะก็เลย ดำเนินเรื่องในการ ใช้ชีวิตน้อยนิดนึง แต่ก็ยังใช้ชีวิตอยู่ ไม่ได้ออกไปจากที่ไหนที่นี่ขนาดนั้นเต็มที่ก็น้ำตก เอราวัณนะฮะเมื่อวานที่ไปมา เอราวัณก็เล่นน้ำสะใจเลย เล่นจนเหนื่อย ดี นั่งฟังเพลงเบาๆกับบรรยากาศดีๆอย่างนี้ ดีมากทุกคน ใครมีเวลาใช้ชีวิตก็ออกมาใช้นะครับ เพราะหรือว่าการใช้ชีวิตของทุกคนมันอาจจะไม่ต้องเป็นการแคมปิ้งก็ได้ ไม่ได้ออกไปเที่ยวหรือว่า หรือทำอะไรที่มันเสี่ยงอะไรเงี้ย หรือว่าการใช้ชีวิตเหรอ ของแต่คนมันนิยามไม่เหมือนกันอ่ะ <laughs> ผมก็พูดอะไรไร้สาระไปอีกแล้วออกนอกทะเลไป <laughs> แค่บ่นใส่กล้องเฉยๆเก็บไว้เป็นไดอารี่ไว้ให้ตัวเองดูด้วยตอนอาจจะแก่กว่านี้นะ พักผ่อน